สวัสดีครับ จากช่อง Konchangfan คลิปนี้ผมมีเลขเด็ดคนดังจากเจ๊บอลพารวยมาฝากครับ เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคในงวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม สองห้าหกสี่ เชิญไปรับชมวิดีโอกันได้เลยครับ
สองนาทีก็มีแหงค่ะ ลอยมาให้กอดได้เด้อจากสองนาทีก็มีแห้งดอก อยากกอดไอายจากสองนาทีอยากกอดแค่เนี้ยเพราะไอายคนมีเจ้าของปล่อยให้มาให้กอดหน่อยนะพ่อหนุ่มเนื้อทองถึงบ่ได้อายมาครองแต่มากอดน้องจากสองนาที กอดดนๆน้องยันคนเป็นเพราะน้องมันเป็นคนมาทีหลังของพี่ถึงมีแม่แล้วน้องก็ยังฮักให้ความภักดีอยากกอดจากสองนาทีอยากกอดแค่เนี้ยดีใจอย่างแน่ แบ่งเวลามาหาน้องบ้างบ่ต้องมาค้างเห็นหน้าน้องก็มี
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่กันนะครับ